ข้อสอบข้อที่หนึ่งนะครับ คำถามมีว่าข้อใดต่อไปนี้คือความหมายของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ขยายหน่อยนะครับพรบคอมพิวเตอร์ข้อกอไก่นะครับก็คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเท่านั้นนะครับ ขอไข่พระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ คอควายนะครับพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและสมาร์ทโฟนนะครับ งองูพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนและ รวมถึงระบบต่างๆนะครับซึ่ง การพิจารณานะครับความหมายของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นการพิจารณาที่รวมถึง วัสดุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รวมถึงระบบต่างๆที่เกี่ยวกับระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้านักศึกษาไปทำข้อสอบนะครับข้ององูนะครับเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับเราไปดูส่วนขยายกันเลยนะครับว่า แนวตอบของพรบคอมพิวเตอร์ ก็ให้คำนิยามว่า พระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ว่านี้ก็จะได้เป็นทั้ง คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนรวมถึงระบบต่างๆที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกัน ควบคุม การกระทำผิดที่เกิดจาก ที่เกิดขึ้นจาก การใช้คอมพิวเตอร์นะครับหากใครกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้นะครับก็จะต้องได้รับโทษตามที่พรบกำหนดนะครับซึ่ง นี่คือแนวตอบแล้วก็ ความหมายของพรบคอมพิวเตอร์ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับ